ครับผมก็สวัสดีนะครับกลับมาพ้อกันนะครับ เอ่อเลขก็ได้ออกไปเรียบร้อยนะครับบ่ถึกนะ บ่ถึก ทั้งออมสินกับพลาดนะครับ ออมสินนี่ก็ได้ พลาดนะบ่ถึก นี่คือออมสินที่ให้ไปนะมันพลาดงวดนี้นะครับ รัฐบาล นะเลขล่างนี่ให้หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะครับไม่มีหนึ่งเจ็ด นะ เก้าสี่เก้าห้า ก็พลาดไปนะเลขล่างรัฐบาลนี่ก็ได้เป็นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้านะแต่ไม่มีหนึ่งเจ็ดแต่เจ็ดเป็นสี่เจ็ดเพราะว่าแต้มเขามันหลุดนะครับ หลุดก็คือหลุดนะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวจังว่ากันไหม บ่เป็นหยังได้จังไดเบิดเงินไปหลายแล้วคุณว่า <laughs> ครับ แต่ก็ อย่างที่ว่านั่นแหละ เป็นไปตามคาดอีหลี คาดจังใดไอ้ถ้าผู้ใดดูนะครับได้เบิ่งคลิปแรกๆนะ ที่ผมหา ลงเด่น บนสิบหน่วยให้เบิ่งนะ นะครับ ก็จะเห็นนั่นละทั่วไปนั่นละเลขอะไรมีหกมีห้ามีหก หกหกหกแปด แปดหนึ่งอย่างของมันแหละนะ อ่าที่นี่ที่ว่าผมว่าเป็นไปตามคาดก็คือ นะผมเคยบอกว่าเลข อาจจะเรียงอาจจะเบิ้ลหรือหาม ถ้าบ่เรียงบ่เบิ้ลบ่หามก็คือใช้เลขตัวแทนนะครับก็คือ สามแปดเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกหกหนึ่งนั่นแหละที่ผมเรียกให้เบิ้งแต่แรกๆนะหรือว่าถ้าเบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็สร้างมันนะพลาดไปแล้วเดี๋ยวไอ้งวดหน้าจังว่ากันไหมนะครับ สำหรับเลขใหญ่เนาะ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ เช้านี้นะเอา เดี๋ยวจะเอาฮานอยมาลงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ลงคือกันนะครับฮานอยนะแต่ว่าตัวที่วงกลมให้นี่ บ่มานะ ตัวขัดนะนะ อ่า แต่ว่านะครับ แต่ว่า ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจ ออกที่เจ็ดเก้านะครับเข่าที่เจ็ดเก้า นะฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษออกที่ศูนย์สามนะครับ แล้วก็ฮานอยปกติ อ่ะเดี๋ยวผมจดไว้อยู่ อันนี้นะครับเป็น ฮานอยเฉพาะกิจออกที่เจ็ดเก้านะครับออกล่างเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็ ฮานอยพิเศษนะครับออกศูนย์ ศูนย์ศูนย์แปดข้างล่างออกศูนย์สามนะครับ ครับ แล้วก็ ไปนอยปกตินะครับออกหกสองสองแล้วก็แปดหก เข้าที่ตัวนี้นะครับ เข้าที่แปดหกหกแปด แล้วก็ไป สุดท้ายนะครับก็คือนอย วี ไอ พี นะ นอย วี ไอ พี นี่ออก ศูนย์สามแปดกับสี่ห้านะครับ เข้าที่แปดสาม นะ ฮานอยของผมจะเป็นลักษณะนี้ อ่าเป็น นอยรวมนะครับเป็นนอยมัดรวม นะ หรือว่าผู้ใดบ่มีอ่าตีซื้อทุกน้อยกะ จัดไปฮานอยปกติเฮาละนะครับ นะเป็นฮานอยปกติแต่ว่ามันใส่ได้ทุกน้อยเพราะว่า ผมเอาเด่นของแต่ละ ละน้อยละน้อยมาจับกันนะครับมันก็เลยเป็นนอยมัดรวมนะนะ นะ อ่าสำหรับอ่าพี่น้องที่มีกลุ่มไลน์ผมอยู่ก็ มาบอกพี่น้องในนี้น้ำเนี่ยนะครับ ว่าฮานอยผมเป็นจังไดนะ อ่าสำหรับ เช้านี้นะครับ เดี๋ยวเอากระดาษใบไม้ก่อน ยังมือเศร้า โมเมนต์ยังมือเศร้าไหมฮานอยวันนี้นะ เอาปากกาแดงเลยว่าปากกาไอ้น้ำเงินผมไปใส่หรอก <laughs> บ่ได้หา อ่ะเดี๋ยวเด้อ สำหรับฮานอยนะ อ่ะผมผมเขียนให้นำว่าเป็นนอยรวมเด้อ เรียนได้ทุกน้อยนะครับ ไล่ตั้งแต่เฉพาะกิจฮอด วี ไอ พี บางท่านกับอ่ามีหวยไส้งงไส้งอนน้ำเด้ เพิ่นก็ไปซื้อกะได้อยู่เพิ่นไล่มาบอกผมอยู่ สำหรับ มื้อนี้นะครับ สิบสองชุดนะ ผมสิบ่แยกบนแยกล่างนะครับมื้อนี้ ก็คือสิบสองชุดบนล่างนะครับ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง อืม ก็เป็นหลายตัวพอสมควรนะครับ สำหรับชุดฮานอยนี่ <coughs> แต่ว่า ทั้งเขานะมันเขาแน่แหละนะครับ บางมือกะ เขาบนล่างบนล่างก็เคยเขานะครับ หรือว่า อ่า มันก็จะเขาอันละอันละน้อยละน้อยละน้อยของมันนั่นแหละนะครับแต่ละแต่ละไอ้นั่นนะครับ ก็คือบนล่างไปเลยนะ ก็พยายามปักหลักนะครับเป็นปักหลัก ส่วนตัววิ่งเด้อ วิ่งรูดนะ ผมหมายเลข สี่ นะครับ วิ่งรูดให้รูดสี่ เน้นไปที่ห้าน้อยปกตินะครับแต่น้อยอื่นก็จัดได้จัดตั้งแต่น้อยไอ้ เฉพาะกิจมากกุละ นะครับ วิ่งรูดสี่ นะ ถ้าเกิดว่าเป็นชุดเบิ้ล นะผมแถมชุดเบิ้ลให้นะสำหรับผู้ที่มักเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลมันดีอย่างหนึ่งมันบ่ต้องกลับนะครับ สามสาม สี่สี่ ห้าห้า สามสามสี่สี่ห้าห้านะถ้าเกิดว่าเบิ้ลนะครับ เบิ้ลสามสามสี่สี่ห้าห้านะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเจาะเม็ดเดียวเด้อบ่แม่นเจาะเม็ดเดียวดอกว่า ไอ้สี่ชุดนะครับ เบิ่งสี่ชุดอ่าชุดเจาะนะครับ เป็นชุดเจาะ นี่นะครับเป็นเลขทั้งเบิดของฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอยวันนี้ อันนี้เป็นชุด ชุดที่ว่าเน้นๆเนี่ยสี่ชุดแต่ว่าก็ซื้อเบิดหรอวะการซื้อเลขก็ได้ไปเจาะเอา หลายมันก็ บางที่ตัวเจาะผมมันบ่เข้านะ เมื่อวานนี้ตัวเจาะบ่เข้านะครับ ใส่ละอืมนี่เห็นบ่ที่แรกๆที่ผมวงกลมไว้ ก็คือห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้า หกศูนย์มันสิบ่เข้ามันสิมาเข้าแปดสาม สามแปดตัวนี้นะครับ เพราะนั้น กะตัวเจาะนี่กะบ่ปานใดนะเมื่อวานลองเบิ่งมื้อนี้นะครับ สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ สี่หก นะลองเบิ่งนะครับ วิ่งรูดสี่ นะ เบิ่งว่ามันสิมาบ่นะครับ อ่าสำหรับ พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะ เห็นแล้วก็มาบอกหมู่บอกอ่าพี่น้องนำแน่นะครับว่าฮานอยผมเป็นจังใด ให้ซื้อแบบใดนะครับ อ่า อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับแต่ว่าบางท่านก็ มีไอ มีไลน์ผมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมยังบ่ได้ดึงเข้าเข้ากลุ่มฮานอยเด้อ ถ้าผู้ใด ประสงค์ที่จะเข้ากลุ่มฮานอยนะครับก็แจ้งผมมาในไลน์นั่นล่ะ ไลน์พี่น้องบางท่านก็มีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าไลน์ทั่วไปเนาะก็สิส่งให้ทุกคนมันก็บ่ไหว แล้วก็ หรือว่า พี่น้องบางท่านก็บ่ประสงค์สิเข้ามันก็เข้ามามันก็วุ่นวายก็คือ เอ่อ บางท่านก็บ่ได้เล่นคือว่านะนะครับบ่ได้เล่นบ่ได้ซื้อบ่มีที่ซื้อนะครับสำหรับผู้ที่อยากเข้านะผมดึงเข้าฟรีเด้อเข้ากลุ่มฮานอยนี่ กลุ่มฮานอยนี่ผมสิดึงเข้าฟรีนะ แล้วก็ กลุ่มฮานอย เอ่อเอาตามนั้นนะครับ เดี๋ยว สำหรับ หวยหุ้นนะหวยหุ้นอังกฤษหุ้นรอบเดิมพูนะ หุ้นสามรัฐนะครับ เมื่อคืนนี้ก็แตกสะแตกไส้อยู่นะ เพราะว่ามันออกอ่า เก้าห้าบ่ออกเก้าห้ากับยังแน่บุ อังกฤษนะเก้าห้าแล้วก็ไอ รัสเซียหรือเยอรมันนี่นี่ก็เก้าห้าอีกคือกันนะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้อยู่นะครับ หุ้นอังกฤษหุ้นเยอรมันนี่ก็ได้เพราะว่ามัน ผู้ละเดี๋ยวผู้ใดเข้ากลุ่มไลน์ผมได้ผู้ละเข้ากลุ่มไลน์นะเดี๋ยวผมสิไอ้ลงในกลุ่มไลน์ให้อยู่นะครับแต่อันนี้ฮานอยนี่ลงใน YouTube นะ แล้วก็ กลุ่มไลน์เดี๋ยวก็สิส่งอีกที่นึงนะถ้าเกิดว่า บริษัทก็มาเบิ่งเอาใน YouTube นะครับ ลองดูนะสำหรับผู้ที่เข้ามาเห็นวันแรกนะครับเอาไปลองเล่นดู ฮานอยรวมเด้อเล่นได้ทุกน้อยนะครับ เฉพาะกิจพิเศษ อ่านอยปกตินอย วี ไอ พี นะว่าจะเป็นเลขซื้อได้เบิดทุกหุ้นนะครับ น้อยนะแต่ว่าน้อยอ่า น้อยสุดท้ายน้อย วี ไอ พี ซื้อบ่เน้นปานใดนะครับน้อย วี ไอ พี นะ เน้นไปที่สามน้อยนะสามน้อย ก็คือน้อย เฉพาะกิจ พิเศษแล้วก็น้อยปกติเฮาครับน้อยปกก็เน้นไปที่น้อยปกติแต่ว่ามันซื้อได้เบิดเพราะว่ามันเข้าผมเอาตัวเด่นแต่ละน้อยนะครับ มามัดร่วมกันนะมันก็เลยเป็นน้อยรวมนะครับแต่ก็เน้นที่น้อยปกติเด้อ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเอาไปลอง sample มึงก่อนนะครับว่าคือบ่น้อยผมนี่ เดี๋ยวผมพาเอาขึ้นจากเลขใหญ่นะ เมื่อวานก็เอาขึ้นจากเลขใหญ่กะ พอได้แจวนะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ